สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะและอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเปิดถนนสายวัฒนธรรมสืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสี่เผ่าไทยศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ถนนคนเดินศรีสะเกษมาลีหนองแคน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดกิจกรรมตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม สืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สี่เผ่าไทยศรีสะเกษเพื่อสืบสานต่อยอดสร้างมูลค่าทางสังคมและเศรษฐกิจโดยมีนายนพพงษ์พลาดิไสยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวต้อนรับ นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวรายงาน นายกิติพงษ์เทียมสุวรรณประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี นายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมร่วมในพิธี นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่มีทุนทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีความโดดเด่นในเรื่องศิลปะวัฒนธรรม มีกลุ่มชาติพันธุ์สี่ชนเผ่าคือเขมรกุยลาวและเยอ ซึ่งมีเอกลักษณ์วัฒนธรรมของตนเอง โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำวิถีชีวิต ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น มาจัดแสดงถือเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดศรีสะเกษส่งเสริมให้มีการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างคุณค่าทางสังคม และมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยการเปิดพื้นที่จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าวัฒนธรรม สินค้าของชุมชน ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในพื้นที่ สนับสนุนให้ประชาชนมีอาชีพเสริม เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ มีการพัฒนาศักยภาพของสินค้าผลิตภัณฑ์และบริการด้วยความคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้ประชาชนอยู่ดีกินดีด้วยวิถีวัฒนธรรมการจัดกิจกรรมส่งเสริมตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรมในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การแสดงศิลปะวัฒนธรรม สี่เผ่าไทยศรีสะเกษจากวงผกาลำดวน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษการแสดง ยี่สิบสอง จากจังหวัดอุบลราชธานี การแสดงหมอลำจากจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี และการแสดงละครญี่ปุ่นจากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยการจัดแสดงผลิตภัณฑ์และการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นจากสี่เผ่าไทยศรีสะเกษได้แก่ ลาว เขมร กุย และเยอ โดยได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการเทศบาลเมืองศรีสะเกษ หอการค้าจังหวัด ภาคเอกชน สภาวัฒนธรรมทุกระดับ และเครือข่ายวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ